เอาละครับทุกคนไม่รู้ว่าผมนะครับเบสเบเซอร์นะครับวันนี้ครับเรามาอยู่กันในเกมผีนะครับซึ่งเกมผีที่เราจะมาเล่นวันนี้คือ Granny นะครับทุกคนเกมผีคุณยายในตำนานนั่นเองนะครับทุกคนซึ่ง <laughs> กูก็หายไปนานนะกูหายไป7 วันเลยนะทุกคนไม่รู้ว่าจะหายไปไหนนะกูก็จะบอกว่า กูขี้เกียจนะครับแค่นี้แหละนะครับขี้เกียจจริงๆนะ ที่เห็นกูหายใจแรงแค่นั้นทุกคนกูเพิ่งออกกำลังกายมาเว้ยแล้วกูก็มาอัดคลิปเลยเพราะว่ากูจะให้ทุกคนได้ดูคลิปของกูถึงจะไม่มีใครอยากดูก็เถอะนะซึ่ง <laughs> โอเคเราไม่พูดมากเราไปเล่นเกมกันเลยนะครับคุณคือกูเป็นคนที่กลัวเกมผีมากเลยที่ music darker extra lock นิกนี่นี่เอาคืออะไรวะ นายแม่กูไม่รู้ เออเป็นกูไม่รู้ว่ามันจะยังไงกูปรับเป็นแบบ หายไปเลยไป สูงสุดทุกอย่าง มันคืออะไรกูไม่รู้กูอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก ไงต่อ โอเคตื่นขึ้นมา หันซ้ายหันขวา ปั๊บลุกขึ้นมา ปึ๊บโอเคทำอะไรได้บ้าง โอเคเคลื่อนไหวได้แล้วนี่คืออะไรอ๋อ โอเคนั่งยืนนั่งย่อแล้วนี่คือ setting เหรอ คืออะไรวะ ช่างมันเถอะไหมโอเค เตียงโอ้สามารถหมอบใต้เตียงได้ โอ้ใต้โต๊ะได้ไหม ไม่ได้นะแล้วมันต้องให้กูทำอะไรเนี่ยโอ้ มันหยิบได้ แล้วก็ทิ้งได้ อุ้ยเหี้ย ดังเดี๋ยวหมอบใต้เตียงได้เปล่า เอ๊ะ ต้องกูทำอะไรเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยตกใจ ว่าอีดอก เข้ามาอย่างนี้เลยเหรอวะ โอเคคือที่สอง ตื่นมาที่เดิม หันซ้ายหันขวา โอเคตื่นมาแล้วไอ้เหี้ยคือกูโดนไอ้เหี้ยมือไอ้ยายแก่มันฟาดกูสลบเลยเหรอ อุ๊ยอะไรเนี่ย leave is house อ๋อออกไปจากบ้านนี้ ใช่ไหมวะอุ๊ย สามารถขยับได้เปิดประตู เข้าไปได้ไหม อ๋อสามารถหลบได้ อ๋อ โอเคมาอุ๊ย อุ๊ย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  แป๊บนึงนะ หยิบ ปั๊บ drop ปึ๊บ เข้าตู้ ปิดประตูปั๊บ คุณยาย อุ้ยมาแล้ว ฮ่าไม่ได้แดกหรอกกี่ดอก อีแก่ มองหาทำไมคุณยายกูหน้าตาเหี้ยจังเลย
I see you.
ไป ฮะมึงเห็นกูเหรอ มึงเห็นกูก็มาจับกูดี อุ้ย ทำไมวะอุ้ยเหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์เอ้ยมึงเห็นกูได้ไงแล้วกูก็หลับไปอีก3 วัน ใช่ กูว่าแล้วไง โอเควันที่3กูก็จะหลับแล้วก็ตื่นแบบนี้ตลอดเลยเหรอ มึงเดินเหี้ยอะไรของมึงเนี่ยฮะ กูเปิดประตูได้ไหม อุ้ยโอ้มีกับดักอีดอกอีดอกอีดอกมาหาพ่อมึงไงอี กูต้องเล่นยังไงเนี่ยกูถามจริงๆเหรอเหี้ยวันที่4แล้วเนี่ย กูหลับไป4 วันเลยนะเว้ย คุยกูต้องเล่นไหนวะ คือแบบ กูมาตรงนี้โอเคเลฟโฮส เปิดประตูก็ไม่ได้อะ หลบใต้เตียงเหรอ เสียงอะไรวะ กูต้องทำอะไรเนี่ย เดินกระเพกกระเพก อีผีคุณยายก็จะขึ้นมา เปิดตู้เข้าตู้ล็อกตู้ นั่ง นั่ง รอพ่อมึงไง โอเคเราต้องนั่ง ใช่ไหม มึงก็ยังจะเห็นกูอยู่ เล่นยังไงกูถามจริงๆเหอะ ไอสัตว์ มาไอสัตว์ไม่ไหวไรเหี้ยยายมาตัวตัวกูมาไอเหี้ยมา ไอเหี้ยมาไงกูวะฮะ มาตัวตัวกูไหมฮะ ฮะ ไหนมึงมาไงฮะฮะมาตัวตัวกูดิไอ้เหี้ยไอ้ติมอย่าถือไม้ดิสัตว์ เว้ย เหี้ยอะไรเนี่ย สุดท้าย อะไร ห้องอะไรวะ ฮะ ทำงานไงโอ้คุณยายหน้าตาน่าเกลียด เยี่ยมมีตุ๊กตาด้วยเหี้ยอะไรเนี่ย ฝังกูเหรอ โดนตบหน้าบางทีหลบอู้ตายเหี้ย game over คุยเล่นไงวะ กูว่ากูปรับเอ็กต้ามอาจจะยากเกินไปหน่อยนะงั้นปรับเป็นง่ายสุดเลยแล้วกันนะ โอเคไปไอ้เหี้ยลองดูจะเป็นไง กูเอาต่ำสุดเมื่อกี้กูปรับสูงสุดโอเคกูย้อนกูเอาต่ำสุดมาสะท้อนกลับไง อ่ะคืนที่หนึ่ง โอเคคืนที่หนึ่ง ไงต่อ หันซ้ายหันขวาเหมือนเดิม โอเค โอเคเปิดประตูเปิดตรงเปิดตู้ปิดตรงปิดเตียง เปิดประตูออกไปได้ไหมได้แน่นอนอุ้ยไม่มีกับดัก ปิดประตูแป๊บ เดี๋ยวเข้ามานะที่อะไรเนี่ย โอ้เก็บได้ เอาทำไรอ่ะ กูมีกุญแจด้วย อุ้ย อะไรอ่ะ ฮะ มันว่าใครเหรอ เก็บรูปคุณยาย อุ๊ยเหี้ย แจตก โอ้ เข้ามาเหรอ กูต้องทำไงวะ หรือกูต้องเอากุญแจไป คี คาคีกุญแจรถ อ๋อ อุ๊ย อุ๊ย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 อย่าทำอะไรกูนะ อุ๊ยใต้เตียง โอ้ยเสียงดนตรีก็วิวอะไรนะ อุ๊ย ตกหาพ่อมึง ไอ้ตกวะ มายัง โอเคไม่มาโอเคเก็บ คืออะไรวะมี แล้วมึงจะเอาให้กูเปิดตู้หาพ่อมึงอุ้ยเชี่ย มีอะไรไหมแต่นี้ไม่มี โอเคเดินออกมา ห้องกินห้องอาหารอุ้ยมีไข่ควง อะไรของมึงเนี่ยมึงก็จีบทีละอะไรอ่านได้เหรอฮะ เอ๊มึงเนี่ย มีปัญหาแล้วมึงมีปัญหาละ เชี่ย อุ้ย อุ้ยตกใจ อ๋อห้องนี้ไง What ไอ้ตกเอื้อ คุย เอาละมา เราจะทำการท้าทาย อำนาจมืด ด้วยการโยนมันลงไปแบบนี้ ดูซิมึงจะเอาไงกับกูฮะ มึงจะเอาไงฮะ ไหนมาดิเฮ้ย มาดิ กลัวมึงหรือเปล่าวะฮะ ไหนสัตว์ ออกมา มึงเดินเหี้ยอะไรของมึงเนี่ย อะไรวะ อ่านหนังสือ อ๋อมีกุญแจ กดไม่ได้ เชี่ยอะไรวะ ควยเดี๋ยวอ๋อไอ้นี่ มันใช้ได้ไหม อ๋อต้องหากุญแจ ที่ยังไม่มีหรอโหมดง่ายสุดเนี่ย อะไรวะที่จะง่ายมันก็ง่ายเกินไป รูปคุณยาย น่าเกลียดน่าเกลียด ไหนกุญแจ นี่แหละกุญแจเก็บ เปิดประตู ควย เกะกะ สัตว์ โอเค มาสเตอร์กูก็กุญแจไม่ล่ะอีก เอ้ย มีห้องอื่นอีกไหมเนี่ยฮะ โอ้รูปอะไรวะ คืออะไรเนี่ย ฟันเฟือง มาทำไม ควยมึงต้องขาดอะไรเนี่ยฮะกูถามจริงๆเหรอไอสัตว์เอาไงกูฮะ ตัวกูเปล่าฮะกูถามจริงเหรอ โอ้ยอีเหี้ย อันนี้คือ โอเคกุญแจไขควงไขเหี้ยอะไรสักมันเถอะ ไอสัตว์มึงใส่กับกูไหมฮะกูถามจริงๆเหรอไอเหี้ยมึงเป็นที่อะไรนักหนาวะฮะมึงก็ให้กูออกไปเฉยได้ไงวะฮะ เว้ย หมดปัญญามึงแล้วเนี่ยกูทำยังไงจริงวะเฮ้ย ควยกูไม่เล่นแม่งละไอสัตว์ ไอ้เหี้ย ควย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  ยายโง่ๆไม่เล่นแม่งละ สัตว์
ああ、ああ、ああ、セックスやりたいな。